ตอนนี้เนี่ยภารกิจรองเท้าบวก10เราทำสำเร็จไปแล้วครับภารกิจต่อไปก็คือเป็นเสื้อบวก10ครับผมต้องการเป็นเสื้อตัวนี้ครับถ้าเราอัพขั้นบวก10เนี่ยเราจะได้ P มาอีก
S
1,000 SP มาอีก200ทีนี้ผมก็เลยอยากตีเล่นๆครับเผื่อมันแบบปะบะ3คลิกติดแต่ก่อนจะไปที่บวกครับรบกวนชาว Ragnarok กดไลค์ให้ทีครับ1ไลค์เท่ากับอีลู1เม็ดจัดผมเปลี่ยนลุงบ้างดีกว่าครับลุงโฮน่าจะเหนื่อยแล้วมาหาลุงแอนโตนิโอที่ปายอน
ไป คุณลุงแม่งซัดไปแล้วไงนั่นไง แล้วผมสวนไง แล้วผมสวนหนึ่ง แล้วผมสวนสอง เฮ้ยทำไมวะทำไมมันโอกาสตี 40% มันยากขนาดนั้นวะต่อไปแดงเอาอันนี้ใช้ลิปสติกยี่ห้ออะไรครับทำไมปากดีจัง 60% แป้งแป้ง 40% ไอ้เหี้ยลุงคนนี้ทำกูแดงเลยเสื้อเคดีหมดตลาดแล้วนะกูเหมาหมดแล้วตีไม่ติดเลยวะขอสู้หน่อยดิ
สูตรอะไรล่ะเฮียกูแตกไปสองคู่ตอนนั้นไงพี่
และล่าสุด เดี๋ยวแทงสวนเลยบวก4ค้อนแดง นั่นไม่แดงต้องแช่งไงบวก3ค้อนแดง นั่น บวก4ค้อนแดง บวก5ค้อนแดง ไม่ได้วะ กลับมาก่อน
เรียบร้อยครับผมแตกคามือ
เฮ้ย
5% ผมลืมบอกไปว่าตอนนี้ผมอยู่เซิร์ฟเวอร์ลูนาติกครับและอีลูผมหมดแล้วทุกคนส่งกำลังใจมาหน่อยครับ1ไลค์เท่ากับ1อีลูจัดไป
และ หมีทูหู้ทั่วหู้
ต่อยหัว
คิวอะไรอ่ะ เฮ้ยโอ้โหเอาเรื่องว่ะสุดต่อหนุ่ม11เม็ดนี้ ส่งผลให้เสื้อเราไปได้ไกลที่สุดด้วยเธอสาธุ มันต้องเล่นสูตรหน่อยแล้วว่ะรู้สึกว่าแบบที่เดี๋ยวนี้กดรัวๆไม่ค่อยติดเลยว่ะ เข้าวาร์ปออกวาร์ปพิมพ์โป๊กโป๊กตึกตึก สวย ปูม่ากันไกล กันกระแทก เอาใหม่เปลี่ยน เป็นแซน เคลี่ให้ตัวเองหน่อยกันแตก โอเค
ไป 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 เอ้าโอ้โห กลางค้างกากาเหลือเกิน
11 เม็ดยังไม่พอเอ้ยอีดูปลุกเสกไอ้ที่มันแพงจริงแต่ว่า ถ้ามัน2 เม็ดแล้วมันได้เนี่ยเดี๋ยวขายเดี๋ยวนี่เลย เดี๋ยวต่อเลยไป ร้านนี้นะพิงมินนะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห
โอ้
แม่งปลุกไม่จริงว่ะไอ้เหี้ย ตีอะไรครับ เกราะครับ ดูหน่อย ไปพร้อมกัน แดงแล้วเหรอ ไม่ต้องเสียใจ เดี๋ยวผมตามไป นี่เดี๋ยวผมตามไปเป็นเพื่อนเป็นไงเพื่อนเจ็บเราก็เจ็บป่าวะบวก4ค้อนแดงไป นั่นสมพรปากเราและนาย จะมีกันตลอดไป ตอนนี้รู้สึกว่า ใครก็ได้เอาเสื้อมาให้กูที มิ้นลงตลาดทีกูร้อนกูร้อน กูร้อน เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้โหไออามีทูหัวขอบคุณครับ4 เม็ด เฮ้ยไล่ที่จะต่อยลงหัวแล้วใจเย็นครับใจเย็นครับ
รู้สึกว่าตัวพีชจะดวงไม่ค่อยดีครับผมไปเปลี่ยนชื่อเป็น No Account Apologize ครับสูตรเดียวกับปิกกี้เลยฮะเผื่อมันจะตีติดบ้างเพราะผมเคยใช้สูตรนี้ไปตอนสมัยผมยังเด็กออกเข้าวับหนึ่งทีครับแล้วเข้ามาหวดเลย
ตีแบบทีเผลอระหว่างที่ทุกคนกำลังเหม่อลอยกับการที่เรากำลัง เนี่ยกำลังลง Tower Defense กลับมาอีกทีนึงบวก9รอดู ID นี้ไม่ใช่ ID Apologize ลุงโอ บวก7ยังไม่ได้เลยวันนี้ยากจังแต่แค่วันนี้ผมรู้สึกว่าทำไมมันยากแปลกๆก็ไม่รู้ว่ะเข้าใจ feel ไหม แบบ
ไม่มียันเสกอ่ะ
มันยากมากเลยอะ
โคตรบ้า
แตกหนึ่งแตกหนึ่งจนได้มันยังไม่ขึ้นบวก7เลยว่ะวันเนี้ย เชื่อมตียากจัง บวก4ก็แดงแล้ว
เป้าหมายตอนนี้เนี่ยอย่าว่าแต่บวก10เลยครับผมขอบวก7กลับคืนมาก่อนโอ้โหเละตุ้มเป๊ะกะแค่ตีเล่นๆครับตอนนี้ไหลมาเหลือบวก3ค้อนแดงว่าผมไม่มีวันยอมแพ้ครับผู้ลุงเคยบอกไว้ไปกันต่อ
เฮ้ยใช้บารมี Dark Lord ดีกว่าเอาตัว Dark Lord feel เหมือนตัวเองเป็น Dark Lord ใน Dark Lord ตีบวก ไปครับ ตามพี่เขาไปน้อง ตามพี่เขา
ไอ้คิวเดี๋ยวลืมมันยังอยู่อีกเหรอวะ
ตามพี่เข้าไปตามไป ตามพี่เข้าไป บวก6
พี่ตามไปไหนแล้ววะ
ไม่รู้
ไอ้เหี้ยเขาไปแอบตีคนเดียวไอ้สัตว์
ไอ้คนนี้เป็นอะไรบวก7ไม่ได้วะ ไอ้เหี้ยบวก7ไม่ขึ้นเลยวันนี้ มันเป็นอะไร มันยากขนาดนั้นเลยเหรอวะ
รอบเนี้ยมาแน่
แม่งบวก7ไม่ขึ้นเลยเว้ยวันนี้ไม่เห็นเลข7เลยนะเว้ยหรือว่ามันเป็นอาถรรพ์ที่แบบว่าถ้าเสื้อที่มีออฟเมียอะไรพวกนี้แม่งตียากว่ะแม่งจะหมดแล้วว่ะเอาดิไอ้เหี้ยนี่คือไม่ขึ้นบวก7เลยนะเว้ยที่6ตัวตอนนี้เหลือเท่าไหร่ละ4ตัวลุงโฮตอบกูมาดิ ตอบกูมาทีดิลุงโฮ ไม่มีความเห็นนะกูตีเลย
เอามือฟังพี่ฟังผมนะ
อ่ะ
เอามือปั่นกระเจียวจนแข็งแล้วกระเจียวกดตอนบวก6ขึ้นบวก7
<laughs> โอเคเดี๋ยว
นี่แหละสูตร ทำเลย
เอามือใช่ไหมเอามือข้างขวาหรือข้างซ้าย
เอามือปั่นให้กระเจียวพี่แข็ง
เอามือข้างขวาหรือข้างซ้าย
แล้วแต่ถนัดนี่มันแล้วแต่คนเลย
โอเค โอเค อันนี้เริ่มปั่นได้เลยใช่ไหม
ปั่นเลยเดี๋ยวนี้
โอเคปั่นละ
แข็งปุ๊บเอาเลยนะ เอากระเจียวแบบฟาดลงมาที่เมาส์อะ
<laughs> แล้วถ้ามันไม่ติดอ่ะ
ติด ติดยังไงก็ติด
ไม่กลัวมันนี่จะแตกโต๊ะมันจะแตกอะดิแล้วใครขายขิงอะไรมาวะ บวก10
โอ้เด็กหน่อยบอกนิดเด็กหน่อย
เด็กน้อยเด็กน้อย
เดี๋ยวรอดูเพื่อ บวก9สูตรเอากระเจียวปั่นกระเจียวแล้วฟาดโอเค
ขอเสียงตอนปั่นด้วย
อ่ะฟังเสียงกระเจียวคอนะอันนี้คอโตนะ
เฮ้ยเย็ดไวเบเนียม
เอาปั่นกระเจียวฟาดแล้วกด มันได้กดยากนะมือแต่กดไม่ค่อยติดมันกดลำบากเออ
เอ้า เออเอาเออ
ไอ้
นั่นไง
แล้วบวกแปดอ่ะแล้วบวกแปดอ่ะ
กระเจียวที่มันแข็งบอกแล้วมันเอาลงยาก
ของจริงว่ะสูตรปั่นกระเจียวเอ้ยมึงลองไปใช้ดูนะ
ไม่ไม่ แล้วบวกแปดอ่ะพี่เต้ยสุดเลย
ไม่มีไม่มี
ถ้าเกิดฟาดอีก2ทีเป็นไรไหม
ไม่รู้ไม่รู้กูไม่เคยพลาด
นั่นขอฟาดต่อเลยแบบโกรธ ทดสอบก่อน แบ๊ะ ไอ้เหี้ยกดไม่โดนดูดิ <laughs> กดยากกดยากมันกดยากจริงทุกคน โอ้โหโกรธสูตรโกรธฟาดต่อ
โลภจัด
อืม
ไม่พอไม่ไหวละไม่ได้ละไม่ได้แล้วเนี่ย
เนี่ยไม่มันเหี่ยวแล้ววะ เอากลับไปที่บุคคลก่อน
เมื่อกี้มึงบอกมึงเอาบวก7ขอติดบวก7ก็พอ ได้7ยาว8ได้8ยาว9
เฮ้ยอะไรนี่เปลี่ยนร้านเถอะ
มันโกงหินมึงดูที่ตัด
เฮ้ยไอ้เหี้ย
มึงดูที่หลังร้านมันเอาอีดูไปขายหรือเปล่า
ที่แต่ว่าปั่นมันต้องต่อเนื่องเลยว่ะเต้ยมันต้องฟาดต่อเนื่องอ่ะ
ก็ลองดู
ไม่พอมาฟาดแล้วมันเจ็บไงแล้วมันเจ็บปุ๊บมันแรงต่อไปมันแบบมันพลังหมดอ่ะเฮ้ยโห
โอ้โห
<laughs> อะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยยืนกันพร้อมหน้าพร้อมตาจัดอะไปต่ออย่างน้อยขอบวก8วันนี้อ่ะบวก8แล้วกูพอแล้วกูรอดูเทพ
พี่เชื่อผมเถอะพี่ติดบวก8พี่ก็บวก9นั่น
โอ้โห
โอ้โห
แอนโตนิโอเอากู 5% อ่ะ
เหี้ยสัตว์รีเจนนี่ติดไปแล้วนะ
เฮ้ยวันนี้มันคือวันอะไรกันแน่วะ
วันนี้เหรอวันศุกร์ อะไรยัง
แปลกๆนะ
พี่ทามโชว์ step การจีบสาวก่อนดิพี่หนึ่ง step ไป
ชื่ออะไรครับน้องสาวน้องสาว
เฮียพี่ยังเจ้าชู้เหมือนเดิมเหรอแม้จะเป็นประโยคธรรมดา
<laughs> มึงบอกให้กูพิมพ์
อ๋อโอเคโอเค
เอาไม่คุยกับเราตีต่อ อ๋อเดดีเบงโหไอ้นี่กระเจียวใหญ่กว่ากูอีก
ใช่เหรอ ใช่คนที่เอากระเจียวไปวัดกับแตงโมไหม
<laughs> เดี๋ยวก่อน เราไปเรื่องนั้นได้ยังไง
กิโลหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยมึ งแพ้ไม่เป็นจริงๆเหรอวะพี่ถาม
มันยังไม่มันจะหมดแล้วเนี่ย
เอาให้มันขึ้นบวก8ก่อนเถอะ ดูจากทรง เสื้อหมดให้ซ่อมแล้วนะ
อกตัวกูไปหมดแล้วเหรออุ้ย
เอาแล้วปั่นกันคือปั่นก่อนเดี๋ยวเตรียมก่อน ปั่นที่9ปั่นกระเจียวแล้วฟ้าปัง ไอ้เฮียไม่ขึ้นว่ะบวก8วันนี้
ไอ้ท่ามไหนเสื้อเป็นยังไงบ้าง
บวก8
ตอนนี้เหรอ
แต่ว่าใช่พอแค่นี้แหละ
บวก8ก็เฮียแล้วบวก6แดง
เอาเสื้อมาขายหน่อย
พี่ทามนั่งรออีก5 นาทีพี่
ครับ
เพิ่งตั้งเสร็จ
โอเคดูเรื่อง
ตอนนี้เนี่ยเสื้อมาส่งแล้วครับผมสั่ง Shopee LINE MAN Lazada มาหมดเลยครับคนในคิวบอกว่าช่วยผมทีตอนนี้ผมต้องการเสื้อผมกลับมาที่บวก7ที่เดิมครับเพราะตอนนี้เนี่ยมันยับเยินสุดๆแต่เวลาผมขึ้นไปบวก7ทีไรนะครับมันจะมีอารมณ์เป็น feel แบบว่าเหมือนผีพนันนะบอกว่าไปต่อดิวะแล้วผมก็จะกดบวก8ต่อเลยครับแต่ตอนนี้เนี่ยบวก7มาก่อน
ทามกูตีบวกหรือยังวะเฮ้ยตีแบบเงียบอ๋อนั่นไง
ดูผู้ชายให้ดูตอนที่เขาสบายดูผู้หญิงให้ดูตอนที่เธอลำบาก ไม่ว่าสมัยไหนก็ใช้ได้เหมือนเดิม
พี่นี่ดูพี่ทามตีบวกดีกว่าอย่าไปดูพวกคำคมอะไรเลย
ตอนนี้ไอ้ทายมันลำบากอยู่
ผมว่าพี่ต้องย้ายเมืองว่ะ
ผมรู้สึกว่าช่างอาบาต้าไม่ค่อยดีเลยครับรู้สึกว่าลุงโฮเนี่ยมันจะตีแตกอย่างน้อยมันก็ยังมีตีติดบ้างผมกลับมาหาคุณลุงโฮอีกครั้งหนึ่งบอกว่าคุณลุงครับเอากลับไปที่บวก7ให้หน่อย
สูตรขอบจอ ตีทีละ2ตีทีละ2คลิก สวย
ลุงโฮใจดี
5แล้วไป7พักก่อน ถ้ามา5แล้วพักก่อน
ใจดีลุงโฮใจดี
5แล้วไป7เลย
เยอะจัด โอ้โห
เปลี่ยนฝั่งก่อนดีกว่า ฝั่งนี้2ที5
เดี๋ยวลงแล้ว
7
มันตัดไป40 นาทีเว้ย
7แล้วก็8 9เลย
อุ้ย8แล้ว ยังไงต่อพี่ทาม
ไม่พอดิมันต้องบวก10ไปดิ
ต้องรออีลูเทพว่ะ
โอเคครับผมว่าผมพอแล้วครับวันนี้บวก8ไม่ไหวจริงๆครับเสื้อหมดตลาดและเงินผมก็จะหมดแล้วด้วยนี่ผมเหลือบไปเห็น Full Moon ในตลาดผมขายไม่ออกครับผมก็เลยเอา Full Moon เนี่ยมินเข้ากระเป๋าเพื่อนแล้วก็ไปตีเลย
ไปที่บวก9นะครับเป้าหมายเรา แต่เราจะตีสดถึงบวก5แล้ว6 7อีลูเทพ อันอีลูเทพ11 เม็ดจะไปถึงไหน กลัว เล็บตีหน่อยละกันชนแก้วหน่อยเว้ยเมาเมาคืนนี้ลุง เออง่ายๆไปลุง สุดยอดลุง สุดยอดลุง สองทีสองที เฮ้ย เอา มาดิไอ้เหี้ยมาดิ ไม่ได้เฮ้ยของจริงโอเคเดี๋ยวออฟต่อเลยละกันนะ เอามา 5M ก่อนโอ้โหเหี้ยคุณลุงแม่งของจริงว่ะปัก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  ไม่มีแตกเลยครับ อุ้ยมาถึง SP เลยว่ะ52ต้องหา2ช่องนะครับโหวันนี้พี่ทามเออเลยน้องๆนี่ถ้าขายนี่คือแบบ เป็นพันเลยนะเว้ยแต่พี่ทามเอาไปใช้ไง
ภารกิจเราตอนนี้ต้องหาให้ได้ SP 2 ช่องครับหรือไม่ก็เป็น Max SP เปอร์เซ็นต์หรือจะเป็นตีบอสก็ได้ครับผมจะเอาไปให้มองใส่เพราะว่าได้อีกยาวๆฟินๆครับอย่างน้อยมันบวก9แล้วไม่มีปัญหา
เฮ้ยอู้ ของจริงอันนี้ SP 100บอส4ไม่ได้ ตรงสายเลยเอาเลยอันนี้โอเคมิ้นเลยมีโอเค1ก้อนเดี๋ยวติ๊บให้
ได้ฟูลวูนไปเสร็จครับทีนี้เนี่ยเราเหลือเสื้อบวก8ใช่ไหมครับผมว่ามันต้องจบเลยหรือเปล่าครับผมไม่รอช้าครับผมเอาเสื้อบวก8เนี่ยส่งมาให้ ID นี้อีกครั้ง
กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วครับมา ล้างแค้นหน่อยดิอีลูเทพ7เม็ดมันจะตีบวก10ได้หรือเปล่าวะอยากจะรู้ว่ะทุกคน ลุงโฮกลับอีกครั้งมุมเดิมเลย นี่ความไวความไว แป้งแป้ง แป้งแป้งไอ้เหี้ยสองคลิกมาเลยไอ้ดีนี่ของจริงว่ะไอ้เหี้ย2 เม็ดโอ้ยโล่งอก
นี่แหละครับหลายคนได้คิดว่าเฮ้ยพี่ทาแม่งโชคโคตรดีว่ะถ้าดูจริงๆเนี่ยหรือดูในไลฟ์ที่ซูมผมจะบอกเลยว่าเจ็บนี้อีกนะฮะแต่โชคดีนะครับที่ผมได้หมวกมูลมาบวก9ก็แลกกันไป